สวัสดีค่ะทุกคนนะเดี๋ยวคลิปนี้เราจะนะคะมาทำการถอนเงินนะคะจาก Pay to Pal นะคะที่เราได้ขายเหรียญนะคะในระบบนะคะ Digitpush ออกไปเนาะทีนี้นะคะเดี๋ยวเรานะคะก็จะมาทำการนะคะถอนเงินนะคะจาก Pay to Pal กันนะคะอันดับแรกเนาะเพื่อนๆก็นะคลิกเข้าไปเลยนะคะที่ตรงนี้นะนะคะ นะคะแล้วก็ไปที่นะคะ Pay to Pal เลยนะคะ คลิกไปเลยค่ะ นะเสร็จแล้วนะคะก็คลิกไปที่ตรงนี้นะ คลิกตรงนี้ค่ะ นะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนะก็จะมาเจอหน้านี้ใช่ไหมคะก็ให้เลื่อนขึ้นไปนะแล้วก็นะคะ ให้ไปคลิกนะคะตรงนี้เลยนะคำว่า back นะคะคลิกเลยค่ะ นะเสร็จแล้วระบบจะพามาที่หน้าล็อกอินนะคะของ Pay to Pal นะคะก็ให้เรานะมาทำการนะใส่นะคะ username นะคะของเราเนาะนะคะอ่ะครูก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็นะคะ password นะคะเข้าระบบ เสร็จแล้วนะคะกดนะคะที่สี่เหลี่ยมนะตรงคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะคลิกไป นะก็จะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกเนาะนะเสร็จแล้วกดนะคะล็อกอินเลยนะคะ กดล็อกอินตรงนี้เลยนะคะ อ่าคลิกไปเลยค่ะ นะคะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะอ่านะคะเราจะเห็นว่าเหรียญนะคะเข้ามาในระบบแล้วเนาะเราถอนเหรียญออกไปเนาะที่ สามสิบสองจุดเจ็ดห้า นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นนะคะคิดเป็นเงินดอลลาร์นะอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า นะคะทีนี้เราจะมาทำการนะถอนเงินจาก Pay to Pal เข้าบัญชีไทยกันนะคะก็นะคะเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะแป๊บหนึ่งนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะไปคลิกนะคะที่ตรงนี้เลยนะคะ นะคะสามขีดตรงมุมนี้ นะคะแล้วก็ไปที่ withdraw ค่ะ withdraw นะคะ แล้วก็นะคะคลิกที่ withdraw อีกรอบหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ คลิกไปเลยค่ะ นะเสร็จแล้วนะก็นะคะระบบจะพามาที่หน้านะคะ อ่าให้เราดูยอดจำนวนเงินที่เราจะถอนเนาะนะแล้วก็เช็คดูนะคะว่าบัญชีธนาคารนะคะถูกต้องไหมนะคะแล้วก็นะช่องนี้ให้เราใส่จำนวนเหรียญนะคะที่เราจะถอนออกไปเนาะอันนี้ครูก็นะมีอยู่ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า นะครูก็จะใส่นะคะ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า นะคะโอเคนะคะก็จะมีค่าธรรมเนียมนะคะ อ่าหักไปนะคะเหลือนะคะประมาณเท่านี้เนาะเสร็จแล้วเพื่อนๆก็เลื่อนขึ้นไปนะคะแล้วก็ไปกดที่คำว่า next เลยค่ะ นะเสร็จแล้วนะคะก็จะมาที่นะหน้านี้เนาะนะคะก็จะให้เราดูรายละเอียดต่างๆนะคะก็จะมีการหักค่าภาษีหักธรรมเนียมต่างๆนะคิดเป็นเงินนะคะก็ หักไปแล้วก็จะเป็นจำนวนเงินเท่านี้ที่จะเข้าบัญชีไทยเราเนาะทีนี้ก็ให้เพื่อนๆนะมากดนะตรงสีแดงนะคะ request tax นะคะกดเลยค่ะสีแดงนะ อ่าเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะ เราจะต้องไปเอาหมายเลขแท็กนะคะจากอ่ะจากเมลนะที่เรานะคะอ่าสมัครนะกับ พี ทู พี เนาะอ่ะโอเคเลยค่ะนะคะ แล้วเราก็สลับไปที่นะคะที่ Gmail เราเนาะอ่ะเข้าไปดูนะคะอ่าเห็นไหมคะ ก็จะมีนะเพื่อนๆเห็นไหมนะคะ ก็จะมีเมลนะคะของ Pay to Paul มานะคะ เวลาห้าทุ่มกว่านะคะ ก็คลิกเข้าไปดูอ่ะเสร็จแล้วนะคะเขาก็นะจะมีเห็นไหมคะ เราก็นะคะทำการก๊อปนะคะตัวเลขตรงนี้นะคะไปเนาะนะจดไว้นะคะ หรือว่าใครจำได้ก็จำเลยนะคะสามสองหกสองแปดหนึ่งนะคะอ่ะเติมลงไปเลยค่ะสามสองหกสามแปดหนึ่งนะคะ ถูกต้องไหมขออนุญาตเช็คอีกหนึ่งนะคะสามสองหกสองแปดหนึ่งห้ามผิดนะคะเพื่อนๆเนาะสองนะคะนะเสร็จแล้วนะคะเราก็นะคะไปกดที่ submit เลยนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้นะ กด submit นะคะเขาก็จะขึ้นมานะคะว่า confirm ไหมโอเคนะ ว่างั้น yes เลยนะคะ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะ ระบบก็จะรันนะคะนะแล้วก็เหรียญนะคะอ่าเห็นไหมคะ ถูกถอนไปแล้วนะคะ ก็เหลือแค่ศูนย์นะคะ ใน Pay to Paul เหลือแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ยู เอส ดี นะคะอ่าก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคนเห็นไหมเหรียญก็เข้าไปในนะคะอ่าแบงค์นะคะธนาคารของเราเรียบร้อยนะคะ ของครูเป็นธนาคารออมสินนะคะ โอเคค่ะนะก็ประมาณเท่านี้นะคะ เราก็รอนะประมาณสามถึงห้าวันไม่เกินนั้นนะนะคะ ก็จะได้เข้าไปเช็คนะคะ เงินในระบบบัญชีธนาคารไทยนะคะ เพื่อนๆก็ไปลองทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ